สนับสนุนโดยเลือกแอร์ดีครบจบที่ Haier Haier Healthy Air Provider New Mitsubishi Xpander Cross อีกขั้นกับ SUV ที่เป็นคุณ
กลับเข้าสู่รอบที่2ครับ
ครับผม
และตอนนี้นะฮะคะแนนของเราสูสีไล่บี้คุกกี้3-1คะแนน
ห่างกัน2แต้มยังพอจะอะไรได้อยู่
ยังพออะไรได้อยู่และรอบนี้ข้อละกี่คะแนนนะโฟ
ข้อนี้ข้อ2ฮะ
2เลยมีสิทธิ์ตามทันและเสมอได้ด้วย
นั่น
เอ้า มา อย่างนี้ไม่ต้องอธิบายกติกาใดทั้งสิ้นนะครับประมูลคำร้องนะครับขอคำร้องที่ต่ำที่สุดคุณจะได้ทันทีนะครับ เรามีชุดเพลงจาก
นะฮะ Mitsubishi Xpander Cross ครับ
เรามาเริ่มเล่นคาราโอเกมรอบที่2ครับ เพลงที่1เป็นเพลงของ
ธีมวันนี้
ว้าวว้าว
แต่ก่อนเข้าเพลงที่1ลืมไปว่ามีธีมวันนี้เนาะ
ตีวันนี้บอกเลย
แม่ธีมวันนี้บอกเลย หลายๆคนยุคเด็กยุค 2000 ต่างๆนานาจะรู้จักกันดีครับผมเป็นค่ายกามิทั้งหมดเลยนะครับ ทั้ง5เพลงในวันนี้
กามิกาเซ่กามิกาเซ่
มา เพลงที่1ครับเป็นเพลงของ เฟย์ฟางแก้ว
เอาเลยประมูลกันให้มัน
น่าจะง่ายแหละ
เริ่มที่9คำร้องครับ กด
ตืด
พี่นัทครับ
เท่าไหร่ดีพี่นัทเท่าไหร่
เฟย์ฟางแก้วแล้วก็ต้องไปซะหน่อยนะสี่ไหม4หรือ5ไหม ให้เลือก
ครึ่ง
5ครับ5 5ครับ
5นะครับ
5คำร้อง
โอเค
พี่กองพอรู้ไหมพอรู้
ไปบางแก้วเนี่ยพี่แฟนคลับไปบางแก้วเลย
แฟนคลับ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งเลย
หนึ่ง
ยังไม่หนึ่ง
เดี๋ยว
ไม่อันนี้ถ้ามีแฟนคลับจริงไม่ต้องเปิดไม่โหลดคำร้องตอบได้เลย
เดี๋ยว ไอ้เหี้ย เปิดคำร้องมึงเถอะไอ้เหี้ยคนบ้าอะไรไม่อ่านคำร้องแล้วรู้เลยเพลงอะไร
มันไม่ได้ไงมันไม่ได้
มันมูเตลูแล้วถ้างั้น
ยกเว้นอย่างเดียว
ไหมพี่
ถูก
3
เอาเลยอ่ะ3
3ครับ
3ครับ
ถ้าอยากถ้าดิวลิสอยากจะเล่นต้องต่ำกว่า3ครับ
2
2ครับ
เยี่ยม
เยี่ยมครับเยี่ยม
อ้าว2คำร้อง เพลงเฟย์ฟางแก้วขอให้โชคดีแล้วกันเนาะ
มา
สองคำร้องครับ คำร้องครับ แอบ10วินาทีครับ
มา MSN
ถูกครับ
คิดเหมือนกูเลย
ใน heart heart แค่ในหัวใจ จนมัน hurt hurt ไม่รู้ว่าทำไม โธ่เอ้ยเรา พูดไม่ออกได้ไง เก็บอาการอยู่ใน heart heart แค่ได้ใกล้เธอ มันก็เพลอเพลอแอบส่งเสียงในใจ ว่ารักเธอ อยากให้เธอรู้ต้องทำไง
เออ
โอ้โห
พอร้องงี้ก็นึกถึงตอนที่คุณเติร์ดร้องในคาราโอเกะวัดดวงก็บอกเลยว่าคิกุอาโนเนะ
อะไร
ไปฟังย้อนหลังได้
ไปฟังย้อนหลังได้
ใช่ครับ
อันนั้นเป็นเฟย์ฟางแก้วเวอร์ชันที่ตอแหลมาก
ครับผม เอ้า ตอนนี้ MSN ของเฟย์ฟางแก้วทำให้ตอนนี้ผมเป็น5-1
แจ้งเกิดก็ว่าได้นะอย่างเงี้ย
เพลงแรกเลยอ่ะ
รู้จักไปทั่ว
แจ้งเกิดเลย
เอ้า
และ
โอเค
เป็นโปรแกรมแท็กที่ทรงพลังมากเลยแฟน
ตอนนี้ยังมีสิทธิ์ตามทันได้อยู่นะผมฝั่งของทีมคู่โอตะนะฮะ อ้าว เพลงที่สองครับ เพลงของ
เพลงใคร
โฟมด
ไม่ใช่ปากกระพลนะฮะ
โอเคพอนึกเพลงอยู่
โป โปบ้างคนและมดเด็ก
ไปร้องตอนไหนวะนะ
ร้องในเลิฟแกไม่เคยฟังพวกเลย
ร้องในลืม
ฟุกเดี๋ยวไว้ฟุกเลยกูก็เหมือนกันกูร้องตอนไหนวะเนี่ย
เอาเอาไอ้ยังไม่รู้เหมือนกัน
เอ้าเริ่มที่6คำร้องฮะพร้อมแล้วกด
ยูโรครับ
เท่าไหร่ดีเท่าไหร่ดี
3ไหม
สาม
3ครับ
3
ใจกล้า
มันมีเพลงหนึ่งอยู่ในหัวอยู่
นัดว่าไง
เขามีว่ะ
เขาเปิดตามแล้ว
มีลิสต์ป่ะ
เขาสามเอาเท่าไหร่
2ไหม2ไหมใครเชียร์หนึ่ง
อีนั่นก็เชียร์อีนี่ก็คิดอยู่
ใครใจใครเชียร์หนึ่งวะ
ถ้าลูกใจกล้าลูกก็หนึ่งไปเลยก็ได้
ดีมากพ่อผม2เลยครับ
2
เฮ้ยหนึ่งเหรอหนึ่งเหรอหนึ่งเหรอบุงแป๊บนึงนะขอตะเคียจังบุงเอาจริงนะ
เฮ้ยกูก็แฟนคลับโฟมดเหมือนกัน
อ้าวกูหนึ่งเลยจบทุกคน
หนึ่งครับ
ศูนย์ไหมทางนู้นศูนย์ไหมศูนย์ไหม
ศูนย์ก็บิดาคุณ
ศูนย์บ้าบอศูนย์บ้าบอปะโถ
เขาก็บอกอยู่ไม่ให้ศูนย์มึงนี่
ศูนย์ก็บิดาเถอะครับ
เอา หนึ่งคำร้องนะครับ คำร้องครับ
มา
มัน 10 วินาทีครับ
ผู้ชายใจเย็นหายใจเป็นเธอละลายเด็กมีปัญหา
ถูกครับ
ปัญหา เด็กมีปัญหา
ไอ้ยังถูก
มันขาดคนคอย take care ก็โดนรังแกด้วยสายตา โอ้โอน่ากลัวเหลือเกินก็มันอ่อนแอนี่นะช่วยส่งคนมารักที
One two three
มาปั่นเนี่ย
ใครส่งวะ
ขอใหม่ขอใหม่
เอาไป อะไรนี่เลย
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ขอโทษครับ
เอาไป
เด็กมีปัญหา ช่วยไม่ได้เลยเธอเพื่อนของเพอเพอเพอเที่ยวไปรักใครใครก็เลยต้องหา คนมาควบคุมใจเป็นเธอได้ไหมไอ้ช่วยมารักรักกันก็จะดี
โอ้ย
โทษนะเด็ก เมื่อกี้เด็กมาปั่นสำลีใส่หูเลย
เด็กมีปัญหา
โอ้โห จบเลย อุ้ยแล้วถ้าเต้นเมื่อกี้โห โปรโมทเต้นกันได้ไงวะกูเต้นทีมมึนเลยอะเมื่อกี้
เอาทำให้ตอนนี้นะครับผม New Release ครับผมนำเป็น7-1ครับ
วันนี้ที่เพลงผมน้อยขอหน่อย
โอ้ยเสียดายเพลงเมื่อกี้ว่ะ
น้อยแต่น่าจดจำเป็นไงล่ะเด็กมาก็ปั่นสำลีเลย
เอ้า เพลงที่3
ต่อไป
เพลงของวง เคโอติก
เยี่ยม
เคโอติกเว้ย
ที่เขาไปตัดแว่นกันนะ
นั่นเคทีออปติก
โอ้โห
อันนั้น อันนั้น KD Optic
เอามา เริ่มที่3เอ้ยไม่ใช่
3โอ้โห
3เลยเหรอ
<laughs>
แกจะโหดร้ายเกินไปแล้วนะ
อาจจะให้เขาลงหนึ่งให้ได้เลยสิ
เดี๋ยวใจเย็นครับพวก7ครับ
7นะครับ
เอ้า อ่ะกดตีฮะ
ยูโรครับ
เท่าไหร่พี่
ห้าไหม พี่ไม่รู้พี่รู้เรื่องเคโอติก
เอาเยอะๆก่อนเอา7ไปก่อน
7
อ่ะ7
เอา7ก่อน
ขอ
บง
ขอสักเท่าไหร่ดี
กูมีเพลงเดียว ถ้าพูดถึงเคโอติกกูนึกได้เพลงเดียว
แต่ไม่แน่ ถ้าเพลงเดียวมาแล้วมันตรงกับโจทย์โป้งขึ้นมาก็ได้เป็นกันนะ
4ก่อนก็ได้เอา4ก่อนก็ได้
4อ่ะ4
ครับ
4ครับ4ครับ
ครูตาครับถ้าจะเล่นต้องต่ำกว่า4ครับ
หนึ่
เดี๋ยวนะ
ไอ้นั่นก็เชียร์หนึ่งจังเลย
เชียร์หนึ่งตั้งมาเล่นเองไหมมาเล่นเองไหม
ว่าวันนี้เป็นแขกรับเชิญสบายตัว
เอาไงดีพี่โยนไหม โยนไหม
โยน แล้วกัน
อยากโยน
โยนครับ
โยนฮะ
สี่คำร้อง คำร้องครับ อย่า เธอ ไม่ เหงา10 วินาทีครับ
เหงาปาก
ถูกต้อง
เหงาปาก
ตึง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 อย่างเธอไม่เหงาหรอกอย่าบอกว่าเหงาเลยแค่ยืนอยู่เฉยๆใครต่อใครยังไว้วันเจตนาที่พูดอย่างงานให้ใจฉันสั่นนี่เธอสนุกหรอถ้าเธอแค่เหงาปากอย่าหลอกคนเหงาใจอาจมีโชคร้ายเหงาตายก็เพราะเธออยู่ดีๆก็ดีกว่าเยอะว่าเธอฉันว่าอย่างเธอ เชื่อเหอะยังเหงาเลย
เสียงดังๆให้โทโมโกะ
ไม่อันนี้ไม่ใช่โทโมเนี่ยโมอย่างเดียวอันนี้
อันนี้โทโมโกะส่วนผมนะเป็นเขื่อนขุนด่านปราการชน
ใหญ่โพด
แล้วฟุกอ่ะ
ฟุกเป็นจงเป็นจงเป็นจง
จง
จงเป็นสุขเป็นสุขเถอะ คู่แข่งจงเบ
อะไรมาจองเวรกันอะไร
เพลงเหงาปากตอนนี้เป็น9-1
โอ้โห
มันขาดจังวะ
เอ้าไม่อยากให้ขาดก็ทำให้ได้สิ
กดให้ไวลงน้อยๆ
กดให้ไว ลงน้อยๆนึกเพลงให้ออก
รอบเนี้ย มันไม่จบง่ายหรอกมันต้อง20ขึ้น
ต้อง20เต็ม
จริง
เอ้า เพลงที่4เพลงของ เนโกะจัม
นี่ฮะ นี่
ดูโอในตำนาน
เนโกะจัม
มีแต่คู่พีพี
ที่มันเนยแจมเนโกะจัม
ในแจมในแจม
มีน้องเล็กชื่อพิกลิต
ใช่
เริ่มที่1โอ้นะเยอะน้อยไป
โอ้
อันนี้ก็ให้ลงอะไรได้เลย
โอ้โหมึงกลับมาให้ผุดให้เกิดเลยเหรอลูก
สักหน่อยแบบเยอะๆหน่อย
หนึ่งเอาสูไปข้างหลัง
คุณไม่ข้างหลัง
10
10ครับ10ครับ พร้อมแล้วอ้าวกด
บงบงครับ
บงบงฮะ
เลย
ในกูจำเท่าไหร่ดิ
สี่
เลยเหรอ
สี่ไปเลยสี่ไปเลย
ครูโอตาครับ
สี่แล้วนะ
ต้องต่ำกว่า4ครับ
เอาไงดี3
3
3
3ครับ นิวลิสครับ
นี่กูจำพี่นัทรู้ป่ะนี่กูจำ
หนึ่งเพลงอีกแล้ว
หนึ่ง
เอาหนึ่ง
ก็เชียร์หนึ่งจังเลย
โอ้ย
ใช่เพลงเดียวกันหรือเปล่า
ผมว่า ผมจะรอไอ้คนข้างผมเนี่ยไปเป็นผู้แข่งสักที
เอางี้นะมงม
เขาก็เคยนะ
พี่อ่ะรู้เว้ยแต่พี่จำเนื้อเพลงไม่ได้แต่รู้เนื้อร้อง
เอาสักเท่าไหร่ดีสองเลยป่ะเอาสองอะ
เอาที่
สองแล้วกัน save เราหน่อยสอง
สอง
สอง
โอ้ยยังไงก็ได้เล่นแล้ว
เราหน่อย
สองนะครับ
สองสอง
ถ้าถูกรับ2คะแนนนะครับผมถ้าไม่ได้ขึ้นมา2คะแนนนี้กลายเป็นของ ขู่ตาทันทีนะครับ สองคำร้องนะครับ คำร้องครับ โอ้10 วินาทีครับ
มาข้อนี้ รู้เลยปู
ปู
ถูกต้อง
คิดเหมือนกันเป๊ะ
ตึงตึงตึงโอ no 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 อย่างนี้ไม่ดี โอ no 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 อย่างนี้สงสัยไม่ดี โอ no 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 อย่างนี้น่ากลัวคงจะเป็นฝันลายนะนะนะโอ no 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 อย่างนี้ไม่เอาโอ no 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 อย่างนี้สงสัยไม่เอา
ไม่
โอ no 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 เธอเห็นแค่ปูอยู่คนเดียวดีกว่า
แต่ตึงแต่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 โปโปมา
ปู
ตอนไปขับร้องรอบปุ๊บ
โอ้โหโอ้โหคาวาอี้
คาวาอี
ว่าคาวาอีได้ตึเลยนะ
ผมเป็นปูครับ
ครับ
ปูอะไรฮะ
ปูยิ่งละ
ขอโทษครับผม ครับผม
เอ้า
พี่บาสสวัสดีครับ
ไม่น่าส่ง
ตอนนี้
ไม่ใช่วายเลย
ตอนนี้ทำให้ตอนนี้ครับผมนิวลิสต้องเป็น11-1ครับ
ทำไมพี่ว่าแกอยู่ใต้โต๊ะ
บอกเขาด้วยกูกลับไปแล้ว
นะ
อ๋อ
นะฮะห่างกันแค่หนึ่งนะฮะตอนนี้หนึ่งหลักนะฮะ
โอ้โห
11-1
ตอนนี้
น่ากลัวมาก
เอาแล้ว
ไม่เคยเห็นอะไรที่ห่างขนาดนี้มาก่อน
ต้องทีมคู่โอตาครับผมคุณต้องได้ข้อนี้แล้วนะฮะ ถ้าไม่ได้ข้อนี้เนี่ย ลำบากนะในรอบหน้า
โอ้
ใช่
ใช่
อ้าวเพลงต่อไปครับ เพลงนี้เพลงสุดท้ายของรอบนี้แล้วนะฮะเพลงนี้ครับผมเพลงของหวาย ปัญญริสา
ปัญญาลิสา
หวายมันนะ
อย่าให้กูกดได้นะ
เริ่มที่แปะครับพร้อมแล้วแปะนะกด
มงครับ
ใส่สุดหยุดโรงพยาบาลไหมพงมง
เอาเลยก็ได้
โรงพยาบาล
หนึ่งเลยไหมหนึ่งเลยไหม
อ้าวไหนๆก็ไหนๆแล้วไม่เขาแหกเราก็แหกเลยแล้วกันหนึ่งครับ
หนึ่งครับ
โอ้โห
แหก
คำร้องเดียว
หนึ่งคำร้อง
ใจกล้ามาก
มา จะได้หรือไม่
หนึ่งคำร้องนะครับเพื่ออีก2คะแนนครับ คำร้องครับ เธอ10 วินาทีครับ
ห่างกันสักพัก
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ตกหลุมรัก
ถูกต้อง
รู้นะครับ ตกหลุมรักขึ้นไม่ไหว ให้ไหมเป็นรักฉันอย่ามาทำได้อย่างนั้นนึกว่าฉันกลัวแล้วไงบอก
ตรงตรง
เธอเห็นทุกทีถ้ามันกวนใจเกิดอาการใจหวั่นไหว อยู่ไกลเธอไม่ค่อยปลอดภัยเกิดอาการหัวใจอ่อนแอ เก็บไปใส่แล้วห้ามบอกใครว่าฉันชอบเธอ
ดึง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 
ไปเล่นเปียโนไป
ก็นี่เอานี่ไงเปียโนอยู่ตรงนี้
อ๋อ
นี่เกิดอย่างนี้เลย
ใช่ใช่ อะไรเนี่ย
เกลียดท่าแล้วก็รือ
แล้ววันนี้ครับ วันนี้เป็นครั้งแรกที่ทีมแชมป์ของเราเก็บครบ 5 เพลงเลยครับ
โอ้
ว่า
ไปแล้วเราจะเป็นคันนั้น
ถูกหมดเลยอ่ะ
ยูโรสถานการณ์ไม่ดีแล้วว่ะ
ผมบอกแล้ว
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นผมเชื่อว่าพวกคุณทำได้ครับ ถ้าคุณต้องสู้ถ้าคุณสู้นะฮะ
ยังเหลือรอบหน้า ยังเหลือรอบหน้า
เพลงละ3 แต้ม
อย่าเพิ่งหมดหวังอย่าเพิ่งหมดหวัง รอบหน้าตั้ง3 แต้ม5 แต้มมีหมดเลยต่ออยู่ นะฮะ
พักกันสักครู่ครับผมเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าครับผมกับคาราโอเกมครับ
แป๊บเดียว
หลังจากที่ทีมแชมป์ของเราทำคะแนนนำในรอบแรกที่ 3-1 คะแนนพอมาในรอบที่ 2 แชมป์ของเราตอบถูกครบทั้ง 5 เพลงคว้าคะแนนนำไปที่ 13-1 คะแนนรอบหน้าจะได้ตัดสินแล้วว่า New Release จะสามารถเป็นแชมป์ 3 สมัยได้หรือไม่ในคาราโอเกะ